ติดข้างเลยก็ได้ถ้ามันมันนี่น่ะ
เนี่ยปึกละแสนเนี่ย
อืมด้วนเลย
ร้อยปลายเนาะ
พูดแต่ว่านี่มาหามเสียง
อืม
เราบูโดซอล่าเลย
อ่า
ตัวใดตัวใหญ่นะ
เห็นไหมปะกะ
ตัวน้อยก็มีนักนะ
มีมีพอนักก็ได้
เอ๊ะผมขอแก้แน่เลยนะครับเนาะ
การน่าจะมีที่พ่อเลี้ยงนี่แหละกะ
ก็เลี้ยงมันกับ
คนแย่กันยังดู
บ่เฮ้อนะแกว่าเลี้ยงว่าซื้อแปลงเนี่ยล่ะเบี้ยน่ะถ้าเมื่อแกมันบ่เฮ้อน่ะ
เออซื้อสีเกตนะ
เออ แล้วผมเนี่ย ผมจะได้แบ่งให้ข้าวแหมข้าวมันก็ช่วยผมไปหาลุงดาเนาะผมก็ได้ที่ลุงดาขอด้วยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเรา เราเรา
เออ
มันเอาเราปุ๊
อืม
อืมแต่ว่าcái khối gá vào cái này
สามารถนี่
sa mạc họ
อืม
anh cha rồi sa mạc họ này
อืม
anh cha sa mạc này
ว่าผมจะได้แบ่งให้
ไอ้
ข้าวเห็นไหม
สามปันแล้วกันเนี่ยเนาะเจ็ดปัน
ขอสี่พันนั่นนะ
โอ
ทำน้อยเดียวเลยสามเก้าอยู่แล้วเนี่ยน่ะ
้พระเจ้าละพระเจ้าละพระเจ้าละ เออพระเจ้าละ
นึกไหมเนาะ
เออพระเจ้าละพระเจ้าละ
ขอสามปานแล้วนะช่วยกันคนน้อยเนาะ
เออ
พี่น้อง
อืม
ได้ได้ได้อ่ะ
อืม
อืมธรรมดาเพิ่นกับ
ไม่เล็กนางน้ำ
เอาครับพิเศษ
อืม
กานางน้ำ
อืมตามมาเดี๋ยวไป
ฮะ อันเพื่อนแบบว่าเขาไปซื้อแปลงไว้นะเอาครับยังไงล่ะ
บ่ไปแน่เหมือนบ่ไปแน่
แล้วยายนัดนะ
เพื่อนบอกว่าเพื่อนซื้อแปลงเอาก็บอกว่าแย่งเด้ออันแกผมกับโทรทำการเนาะ
อืม
เอาเอ้ยเบอร์เมื่อก่อนก็มีอยู่นะก็เลยโทรหาเข้า เข้าไปหาหาที่บ้าน
แต่ว่าสลายที่จะเอาที่ตัวเนี่ยเอามาเกิดความสุขใจ
ครบไหม
ร้อย
อืม
ข้าวเสียง
ร้อยบาย
ไปได้ครบไหม
อืม
พอนี้กันวะ
เออนี่มันจะเปลืองแค่คน
อ
เอือถ้า
ม